ไหมอาจารย์เป็นเราถูกไหมหัวหน้ามาแบบนี้ก็คุยแบบนี้ติดไหม คุณสมยศคิดว่าหัวหน้าจะติดไหมถ้าคุยแบบนี้
เขาก็ <coughs> บางทีข้อมูลเขายังไม่แน่นเขาก็ยังติดมี
เขาข้อมูลไม่แน่เราก็นึกในใจแม่งไม่รู้อะไรเลยมาสั่ง ตกลงใครต้องแก้ เราได้ไหมเพราะของอาจารย์หลักสูตรอาจารย์เป็น self development เราได้ไหมไม่ได้แก้เพื่อเขาแก้เพื่อใคร แก้เพื่อตัวเองเขามาไม่รู้เรื่องเราหมั่นไส้แต่มันไม่เกิดประโยชน์เพราะ138บิตใช่ไหม จำรูปนี้นะเมื่อไหร่ที่เราไม่พอใจใคร138บิตโอ้โหวันก่อนไปเรียนแล้วชอบอันนี้มาก คือมาเยอะแต่เราใช้ความเชื่อค่านิยมประสบการณ์เรา เขาพูดมาไม่รู้แหละ เราจะ reflect กลับไปจุดประสงค์ของพี่คืออะไร และเราเอาเฉพาะโจทย์เดี๋ยวตอบความสวยงาม ที่เราไม่ชอบคือวิธีของเขาเขาไม่รู้เรื่องมาสั่งนี้ได้ไงเราก็เอาแค่ว่าเราได้รับแค่138บิตเพราะเรารับบนความเชื่อประสบการณ์และค่านิยมของเขา เขาก็ส่งมาบนความเชื่อค่านิยมและประสบการณ์ของเขา เลิกคอนฟ lict ถ้าเรายอมรับว่าข้อมูลที่เราได้รับมันไม่ครบ โอเคดีไหมดีขึ้นไหมครับ งั้นคำตอบคือโค้ชใครก็ได้ถ้าเราใช้คำว่าโค้ชเป็นแค่ reflect แต่ถ้าเราใช้คำว่าโค้ชไปสอนใครเราก็จะเก่งไปสอนคนนั้นไม่ได้ มันไม่เกี่ยวกับการสอนนะครับ coaching ไม่ได้แปลว่าสอน แต่เรามาแปลกันเอง coaching คือการพาคนหนึ่งจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง coaching คือการทำให้เขามีความคิดเชิงลบ ไปสู่ความคิดเชิงบวก ถูกไหมครับความคิดเชิงลบการกระทำก็จะลบถูกไหม เขาคงมองเราดื้อเขาก็เลยสั่งนึกออกไหมฮะจริงๆเขาก็จินตนาการเองเพราะเขาก็รับได้138บิต เราก็ทำให้เขาเห็นดีว่าเขาคิดผิดแต่ไม่ได้บอกเขาพี่ ไม่รู้อะไร พื้นที่นี้จัดแบบนี้มันไม่ work พี่เอาแต่สวยเอาแต่สวยพี่รู้ไหมคนทำงานมันไม่สะดวก เฮ้ยแล้วเกิดกดแขกมาคุณทำไงอ่ะผู้บริหารก็บอกให้มันสวยอ่ะ พี่ก็จัดเองดิ เราไม่กล้าพูดอย่างนั้นถูกไหมแต่ในใจไม่แบบไม่รู้อะไรพื้นที่ทำงานได้เดินดูบ้างไหม อันนี้ยาวแล้วนึกออกไหม โอเคอาจารย์นอกเรื่องไปนิดนึงนะครับอันนี้พยายามสมมุติให้มันไม่ใช่เรื่องจริง ได้คำตอบไหมครับ งั้น reflect เขา ให้เขา คิดด้านที่เป็นประโยชน์ กับตัวเขาเชิญค่ะ ครับ
ตัวต่อตัว แบบว่าต้องเป็นที่เราอยู่กับเขาสองคนหรือว่าอย่างห้องทำงานเนี่ยมันมีสักประมาณ6-7 คน ซึ่งการทำงานจะเป็นอย่างนั้นทุกวันยกเว้นห้องประชุมอย่างเดียวที่เป็นห้องส่วนตัวมันจำเป็นไหมที่เราต้องแยกออกเป็นโค้ชหรือว่า
ครับก็คือ เอา experience แล้วก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันนะครับก็คือเนื่องจากการใช้คำถามจะทำให้เขาพูดอะไรที่บางครั้ง เขาไม่เคยพูดมาก่อน ถ้าเป็น private ได้จะดีที่สุดแต่ถ้าเกิดเป็นหน้างานหรือ on the job เราก็คงจะอย่าไปถามให้มันลึกเกินถามแค่ตัววิธีการอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าไปถามว่าเขาคิดยังไงเขารู้สึกไงบางที มันมีโอกาสหลุดไงเพราะคำถามโค้ชมันเป็น powerful question อย่างที่คุณนัทใช้คำถามแบบ โอ้เลยอะอย่างที่อาจารย์ถ่ายคำถามเพราะอาจารย์อาจจะไม่นึกเลยถูกไหมฮะถามงี้ได้ไงวะนึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นควรเป็นคำตอบคือเป็น private เหตุผลเพราะบางครั้งคำถามเราไม่รู้ว่าเราถามได้เก่งแค่ไหนเกิดเราถามได้เก่งปุ๊บ เขาโฮออกมาเนี่ย อันนี้จะเป็นประเด็น ครับ แต่ถ้าเกิดท่านมั่นใจถามแค่ว่าวิธีการยังไงอันนี้ท่านก็หน้างาน อันนี้ตอบคำถามนะฮะเพื่อให้รู้ที่มาครับ โอเคไหม
อาจารย์คะ
ครับเชิญฮะ
ถ้าเกิดว่าที่อาจารย์บอกว่าการโค้ชเนี่ยคือการเหมือนพาคน
จากที่หนึ่ง
จากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่ง แล้วเวลาคืออันเนี้ยมันเป็นเหมือนเป้าหมายใช่ป่ะคะ
ใช่ครับ
คราวนี้เนี่ยวิธีการมันก็อาจจะผสมกันระหว่างการโค้ชการ counseling และการ consult อะไรเงี้ยมันต้องปนกันบางทีถ้าเกิดเราจับแบบกระบวนการของอาจารย์อย่างเงี้ยมันก็อาจจะได้แค่แนวทางใช้เครื่องมือเดียวอย่างเงี้ยค่ะกำลังงงๆว่าเอ๊ะมันควรจะผสมกันหรืออะไรยังไง
ครับก็จริงๆโดยหน้างานแล้วส่วนใหญ่ก็ผสมครับ เพราะท่านเรียนโค้ชแค่วันเดียว ท่านก็กลับไป comfort zone ท่านแน่นอน คือท่านจะแนะนำแต่ว่าอยากให้ท่านรู้ว่าการแนะนำของท่านจะเกิดผลกระทบอะไร เพราะแนะนำกับโค้ชต่างกันไหมฮะ ถ้าเกิดท่านฝึกจนท่านรู้สึกว่า ไม่แนะนำท่านก็จะสนุกกับการถามมากขึ้นแต่ในช่วงแรกก็คงต้องทั้ง training ทั้งแนะนำไปด้วย ครับ coaching เป็นแค่ process ในการใช้คำถาม ถูกไหมครับ ตอนนี้ท่านเรียนที่พื้นฐาน แล้วก็ให้ท่านได้มีโอกาส role play ประยุกต์ให้มากขึ้น ไม่ต้องห่วงครับยังไงท่านก็ training teaching เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็แนะนำเป็นส่วนใหญ่แต่พยายามฝึกตัวเองว่าเราจะไม่แนะนำจะใช้คำถามก็คือสคริปต์จะช่วยท่านได้ กับหลักการโค้ช ถูกไหมครับ งั้น process ของอาจารย์คือใช้ตอนที่ท่านกล้าใช้ และที่ท่านไม่ใช้ก็ไม่ใช่ว่าท่านทำไม่ได้แต่ท่านไม่กล้าใช้ เข้าใจคำว่ากล้ากับไม่กล้าถูกไหม เพราะท่านกังวลผลลัพธ์ถูกไหมฮะ เมื่อกี้ถ้าเป็นท่านท่านจะกล้าถามคุณนัทแบบนั้นไหม ถามไหมคุณเอมี่กล้าถามเพราะว่า ไม่กลัวผลลัพธ์ แต่คนที่ไม่กล้าถามคนอื่นเป็นเพราะอะไรฮะ กังวลผลลัพธ์ถูกไหม น้องบอกว่าเงินเดือนเขาไม่ขึ้น เขาถามว่าอยากขึ้นเท่าไหร่กล้าถามไหม <laughs> กล้านี้เจ้าของธุรกิจก็กล้ามืออาชีพเขาไม่กล้า
เป็นลูกน้อง
เอาเป็นลูกน้อง
ลูกน้อง
ก็กล้าครับ อันนี้กล้าครับเพราะ รู้ไหมทำไมคุณถึงไม่กล้า เพราะเรียนอินเตอร์มา ไม่ใช่ culture ของ นี่แหละ <laughs> เข้าใจคุณเองไม่เลย แต่ไปสอนทุกคลาสแบบไม่เคยกล้าถามอ่ะนึกออกไหม คือมันเหมือนกับคนไทยต้องบอกว่า อยากให้เอาใจเขาก่อนนึกออกไหมเราถูกสอนมาว่าเข้าใจเขาเอาใจเขาแต่มัน ไม่เรียลิตี้อ่ะคือมันไม่เป็นจริงอ่ะถูกไหมฮะ เขากำลัง excuse ซึ่งมันไม่มีเหตุผลนะแต่เราก็ยังไปเอาใจเขาเขาก็ยิ่ง excuse กันใหญ่เลย วันนี้ บรรยากาศของที่ทำงานหลายๆองค์กรนะครับที่เป็นบริษัทมีนายเป็นฝรั่งเนี่ยจะรู้สึกเหนื่อยมากเลยกับ ทำไมต้องเอาใจกันขนาดนี้ อาจารย์ไปฟังเขามานะอาจารย์ก็ไม่เคยอยู่บริษัทฝรั่งแต่ฟังพี่ๆหลายคนเขาก็จะพูดอย่างนี้ แต่ของไทยไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าเราต้องอยู่ในขอบเขตอ่ะ คือทุก excuse ฟังมาเพื่อจะมาจัดการให้ดีขึ้นใหม่มันไม่ได้อ่ะมันต้องฟังบางคนอ่ะ เชิญค่ะ
อันนี้คือ คำว่าเกรงใจ
อืม อืม ครับ
เท่าที่มีประสบการณ์การทำ
ครับ
HR ส่วนใหญ่จะเป็นการเกรงใจในสิ่งที่
อืม
อย่างเช่น พูดจาบิดเบือนเพราะว่าเกรงใจ
อืม
ซึ่งผลลัพธ์คือทำให้คนคนนั้น อยู่ที่เดิมไม่เคยพัฒนา
อืม
หรือเกรงใจไม่กล้า
อืม
ที่จะ แสดงความคิดเห็นตรงนั้น
อืม
ทั้งที่ตัวเองมีความสามารถ
อืม
แล้วทำไมถึงเรียกว่า เกรงใจ
อืม ใครตอบได้บ้างครับ เป็นคำถามที่ดีนะฮะอันนี้สะท้อนถึง behavior ของคนส่วนใหญ่
คนไทยค่ะ
<laughs> รู้ครับรู้ <laughs> ใช่เพราะเราคนไทยหมด เพราะนี่คือสิ่งที่เมื่อก่อนอาจารย์ก็ไม่เข้าใจเพราะว่าเนี่ย เป็นเพราะเขาขาดความมั่นใจ เขาเลยใช้คำว่าเกรงใจคือสิ่งที่เขาทำ เพราะคนอื่น นึกออกไหมครับ เขาทำเพราะไม่อยากให้คนอื่นเดือดร้อน เขาทำเพราะไม่อยากให้คนอื่นรำคาญ เขาไม่อยากแสดงความคิดเห็นเกรงใจเพราะกลัวคนอื่นจะเสียเวลากับเขา
กลัว
กลัว คือขาดความมั่นใจในตัวเอง แต่คำว่าเกรงใจของเขาเป็นคำที่ทำให้เขาดูดีตอนเขาขาดความมั่นใจ นี่คือคำตอบ เขา lose confidence ในเวลานั้นแต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาไม่มั่นใจ เขาใช้คำว่าเกรงใจผลที่จะเกิดขึ้น เกรงใจผลที่เกิดขึ้นก็คือเขาไม่มั่นใจ กับการ handle สถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเขาขาดความมั่นใจ เป็นคำถามที่ดี นะครับ วันนี้เราไม่ใช่เกรงใจ เราขาดความมั่นใจ เกรงใจคือไม่ทำให้คนนี้กระทบกับภาษาเราไม่ดีอันนี้เกรงใจ ไม่ทำเสียงดังตอนเขานั่งมีสมาธิเกรงใจ ไม่เปิดแอร์ เพราะมันต้องเป็นช่วงประหยัดอันนี้เกรงใจ ไม่ถูกต้อง เกรงใจไม่อยากให้เพื่อนเดือดร้อนอย่าใช้คำว่าเกรงใจ ใช้ผิดถูกแต่มันโปรเทคคนที่ขาดความมั่นใจ ทำไมไม่พูดในที่ประชุมอ่ะเกรงใจคนอื่นเขาให้คนอื่นเขาพูดเถอะ คุณไม่ต้องเกรงใจแต่เขาดูดีเลยทันทีเลยถูกไหมฮะ เขามีใครจะไปบอกว่าก็ไม่กล้าขาดความมั่นใจมันไม่ใช่อ่ะจะถูกด่าเธอทำไมไม่กล้านึกออกไหมฮะ เขากลัวคำด่าไงมีคนด่าเขาเยอะไงเวลาเขาบอกเขาไม่มั่นใจ เขาก็เลยใช้คำว่าเกรงใจ เขาโปรเทคตัวเองโดยเขาไม่รู้ตัวอันนี้สำหรับคนที่ใช้ ไม่ทุกคนผมคนหนึ่งไม่ใช้คนอันนี้ ในฐานะคนไทย <laughs> สนุกสนุกนะฮะ เพื่อให้เห็นภาพอันนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าใช่หรือไม่แต่จากที่อาจารย์วิเคราะห์แล้วก็เล่นกับคนมาตลอด คือมันมีเบื้องหลังเมื่อก่อนไม่เข้าใจตอนนี้มันมีเบื้องหลังของคำพูดนี้ ถูกไหมครับมันมีเกรงใจสองความหมายถูกไหมฮะ คนเสียงดังขาดความมั่นใจจริงไหม เวลาโมโหและเสียงดังขาดความมั่นใจตอนนั้นเขากำลังขาดความมั่นใจจริงไหม จริงเพราะเขาจะโปรเทค เวลาเถียงกันคนเริ่มเสียงดังขึ้นเรื่อยๆเขาจะโปรเทคตัวเขาเองก็คือช่วงนั้นเขาเริ่มจะ มีคนร่วมลึกเข้ามาของเขาแล้ว งั้นพอคนเสียงดังตอนเขาโมโหปุ๊บเราต้องสงสารเขาทันที โอเค เดี๋ยวมาดูหน่อยซิกังวลเรื่องอะไร ช่วยเขาเบื้องหลังของที่เขาเสียงดังหัวหน้าเราเสียงดังเนี่ย เขากำลังขาดความมั่นใจเราลุกล้ำเขามากเลย จนเขา lose control เรา คือ lose control คือเขาคิดว่าเขาควบคุมเราไม่ได้แล้วงั้นสิ่งที่เขาจะทำต่อคือเสียง
ผม
ข่มไปก่อนเขาไม่รู้ตัวนะเขาไม่รู้ตัว ถ้าเราจะช่วยเขาก็คือว่าเราหยุดก่อน ครับพี่บอกจุดประสงค์พี่อีกครั้งหนึ่งให้เขากลับไปที่เจตนา เขาจะรู้สึก เป็นคนภูมิใจ ภาษาทาง NLP ทางศาสตร์จิตวิทยาลึกๆเขาเรียกว่า cause and effect เขากำลังเป็นเหยื่อ ถูกไหมฮะ ในการที่เราไปทำอะไรกับเขาเนี่ยเขารู้สึกเขาเป็นเหยื่อเขาเลยต้องใช้เสียง feedback แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้เขามั่นใจก็ต้องให้เขากลับมาเป็นเหตุคือเขาต้องการอะไรบอกมา เสียงเขาก็จะ เบา
อาจารย์ครับอันนี้เป็นสัญชาตญาณของ
ใช่ของคน
ไม่อันนี้โทษนะมันเรียกว่ามนุษย์เป็นสัญชาตญาณของ สิงโตเหมือนพวก สัตว์ป่า
ใช่ใช่
คือคนก็ประมาณสัญชาตญาณ
ป้องกันใช่คนก็มีคนมีสัญชาตญาณสิงโตเพียงแต่คนมีสมอง คนมีสัญชาตญาณสัตว์แต่คนมีสมองก็เลยดีขึ้น
เสียงที่อาจารย์บอกมาเมื่อกี้สั่งจากสมองหรือสั่งจากต่อมสำนึก
สั่งจากจิตใต้สำนึก
ได้สำนึกไม่ได้สมองสั่งให้ว่าเขียนว่า
สมองสั่งเป็นจิตสำนึก สมองมีสองส่วนสมองส่วนจิตสำนึกคือสั่ง
อ่า
แต่สั่งลึกๆที่มันเป็นออโต้แบบนี้มาจากจิตใต้สำนึก ซึ่งเขาไม่รู้ตัว
ได้ ไม่
เขาไม่รู้ตัว ช่วยเขา ถ้าเป็นเราก็คือเราไม่รู้ตัว เขาเรียกว่าสติ
Yeah.
นะสติครอบจักรวาลเลยถูกไหม แต่ถามว่าสติคืออะไร ท่านอย่าถามได้ไหมมันลึก ปล่อยวาง ปล่อยวางคืออะไร ปล่อยวาง ปล่อยวางคืออะไร มีงานยาก มีงานยากเครียดทำงานไม่เสร็จ อย่าไปเครียดปล่อยวาง มันก็อย่างนี้แหละ แก้ไม่หมดหรอก อันนี้ไม่ได้ปล่อยวาง แต่คนเอาปล่อยวางมาใช้อย่างนี้ถูกไหมฮะ ปล่อยวางปลง ไม่ใช่ คืองานเยอะงานยาก ปล่อยวางคือรับรู้ว่ามันยาก แล้วก็ทำต่อ โดยไม่ไปอินกับมันให้เกิดความเครียด แต่ก็ทำให้มันเสร็จ ปล่อยวางคือปล่อยวางความรู้สึกที่ไม่ดีของเรา ไม่ใช่ปล่อยวางงานมันก็แค่นั้นแหละ ใช้ให้ถูกครับ แต่อาจารย์ไม่ได้สอนทางศาสนาจริงๆ ไม่ได้ศึกษามาเป็นกิเลสเยอะ แต่โค้ชโทนบอกว่าอาจารย์สอนนี้มันทางศาสนาโดยตรง ศาสนาเป็นแก่นสิ่งที่อาจารย์ใช้เป็นประยุกต์ ยังผิวมาก ศาสนาลึกซึ้งกว่านี้ แต่บางคนยังไม่เข้าใจศาสนา แต่เอาศาสนามาใช้แบบอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เราคงไม่ไปพูดถึงนะครับ งั้นจริงๆคำของศาสนาลึกซึ้งมาก สติ ปล่อยวาง ปลง ทั้งหมดคือเผชิญกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยไม่มี emotion ไม่ใช่หลีกหนีสถานการณ์ ปล่อยวาง เธอกลับบ้านนอนเถอะ งานมันก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันมาก็ยังอยู่ เธอปล่อยวางเถอะ ไม่ใช่ <laughs> โอเคไหมครับ?